สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ อยู่ช่องในโพธิเนาะ นะ ก็เห็น FC ทาง ไลน์มาบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ตั้งแต่ เมื่อช่วง ประมาณ ช่วง ประมาณบ่าย ประมาณ 4 โมงนี่แหละ ผมทราบข่าวตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 แล้วก็ประมาณบ่าย 3 โมง 4 โมงนี่แหละใน FC ถ้าจำไม่ผิด <coughs> เห็น FC ไลน์มาบอกอยู่นะครับ หลายคนอยู่ นะไลน์มาบอกผมนะครับ เรื่องที่ บ่าวต้นเนาะเสียชีวิตนะฮะ FC คือ FC ส่วนใหญ่ไลน์มาบอกนะครับ เขาไม่ได้ บอกเพื่ออะไรหรอกนะครับ น่าจะบอกผมเนี่ยเพื่อให้ผมเนี่ยอโหสิกรรมให้นะฮะ เพราะว่า อย่างที่ FC เคย FC น่าจะเคยไปดูในช่องของเขาอะเนาะในช่วงหลังๆนี้นะครับ เขาจะเป็นแบบว่า สายฟาดนะฮะอาจจะไป ด่าคนโน้นทีด่าคนนี้ที หนึ่งในนั้นก็เป็นผมเนาะก็อาจจะ ทำคอนเทนต์ อะไรนะไอ้ต้นโพนะส่วนใหญ่ก็เขาจะทำคอนเทนต์แนวแบบไอ้ต้นโพอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ จะมีอยู่บ่อยๆนะฮะ ซึ่ง ผมกับบ่าวต้นเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ตั้งแต่ ผมอยู่กกอกจนออกมาก็ยังไม่เคยมีปัญหา แต่ ผมเข้าใจ นะเพราะว่า เขาต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็คือเขาก็ต้องเขาอ่ะง่ายๆเขาทำ YouTube เขาทำมาสายนี้ นะเขาไม่ได้ไปตามถ่ายใคร เขาก็เลยจำเป็นต้องทำ YouTube รอบนอกสายฟาด นะฮะ <coughs> ใครที่ออกไปหรือว่าใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหรืออะไรก็ตาม นะเขาก็จะ ทำคอนเทนต์ด้วยการด่าด้วยการฟาด นะฮะ ผมเข้าใจ แล้วผมก็ อโหสิกรรมที่เขา ทำคอนเทนต์ด่าผมหรือว่าฟาดผมนะเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันนะที่อยู่กกอก นะตั้งหลายปีนะ ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน แล้วก็ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะ ก็เป็นมิตรที่ดีด้วยกัน มาตลอดนะมามีปัญหาเฉพาะช่วงหลังที่ผม ออกมาจากตรงโน้นแล้วเขาก็ทำคอนเทนต์ฟาดนะทำคอนเทนต์ด่าเท่านั้นเอง ผมเข้าใจในสถานการณ์นะฮะ FC เพราะว่าใครก็ตามที่ออกมามันเขาก็ต้องแบบนี้อยู่แล้ว นะฮะก็คือ จะทำคอนเทนต์เพื่อเรียกยอดวิวเพื่อเรียกคะแนนเพื่อเรียกอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ถือสานะ FC เพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาต้องหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขา นะครับ <coughs> ผมไม่ได้ถือสานะฮะ คนที่เขาด่าผมนะหลายๆช่องนะผมก็ไม่ได้ถือสาใน FC นะเพราะว่าผมเข้าใจในบริบทการทำ YouTube นะครับก็คือเขาต้องหายอดวิวการทำ YouTube เขาต้องหายอดวิวอยู่แล้ว เพื่อหาเงินนะเข้ากระเป๋าเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นะอย่างเช่นบ่าวต้นเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาไม่ค่อยสบาย และอีกอย่างรายได้จากการทำ YouTube ของเขาเนี่ยน้อยมาก เท่าที่รู้จักนะ น้อยนะฮะไม่ค่อยพอกินใน FC นะ <coughs> เพราะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยถือสาอีกอย่างเขาก็ป่วยไม่สบายด้วยผมก็เลยไม่ค่อย ถือสา ในช่วงที่เขาทำคอนเทนต์ด่าผมก็เห็นอยู่แต่ว่าผมไม่ได้คิดอะไรนะผมก็เฉยๆใน FC นะ วันนี้เขาเสียชีวิตผมก็อโหสิกรรมให้นะ อะไรที่ผมเคย ล่วงเกินน่าจะไม่เคยมีนะล่วงเกินอะไรที่ผมเคยล่วงเกินหรือว่าคิดไม่ดีด้วยเนี่ย ผมก็ ขอให้อโหสิกรรมให้กันเนาะ นะวันนี้เห็นจากไปแล้วก็ขอให้แบบไปสู่สุคตินะอย่าไปเครียดแค้นให้กัน นะครับอะไรที่เคยแค้นนะโกรธผมก็ ให้ปล่อยวางจะได้ไม่ต้องยึดติดนะ ส่วนตัวผมแล้วผมไม่มีอคติหรือไม่ได้ มีปัญหาอะไรเห็น FC บอกว่าให้อโหสิกรรมให้เขานะอย่าไปเครียดแค้น หรือว่าซ้ำเติมนะ <coughs> ไม่มีซ้ำเติมแล้วก็ไม่เครียดแค้นใน FC ผมเห็นข่าวแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าผมกำลังคิดอยู่ เราจะทำคลิปไหม ถ้าเราไม่ทำคลิป FC ก็ไม่รู้ว่าเรา คิดยังไง ผมก็เลยตัดสินใจตอนเช้านี้ทำคลิปเนาะ นะครับก็แสดงความเสียใจนะกับทางครอบครัวด้วยเนาะ นะครับที่เสียคนที่รักไปนะฮะ ส่วนตัวผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้ถือโทษโกรธนะฮะ FC ผมเข้าใจในบริบท ของเขานะ ซึ่งเขาก็ทำมาหากินแต่ว่าอาจจะแบบผิดนิดนึงก็คือไปฟาดคนโน้นคนนี้ นะครับ เนาะไปฟาดคนโน้นคนนี้อาจจะ เดินทางในทางที่ผิดนิดนึงนะครับ FC นะ เนาะก็ให้อภัยกัน เพราะว่าในช่วงที่อยู่ด้วยกันทำงานร่วมงานกันสมัยก่อนไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน แล้วก็จนแม้กระทั่งผมออกมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ก็ออกมาก็จะมีนิดนึงที่เขามา ฟาดนะ ไอ้ต้นโพอย่างนั้นอย่างนี้นะคือใน FC นั่นจะเคยได้ยินเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับก็อโหสิกรรมให้นะฮะ จะได้ไปสู่สุคตินะฮะ แต่ก็ <coughs> คนเราเนาะ เห็นกันอยู่หลัดๆใน FC พอบทจะไปก็แป๊บเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรใน FC เห็นวูบเหรอเห็นวูบในรถนะฮะ เห็นว่าวูบอะไรนี่แหละนะครับนี่แหละคือสาเหตุที่ผมต้องหันมาดูแล สุขภาพตัวเองนะครับก็คือออกกำลังกายวิ่งควบคุมอาหาร กับข้าวอาหารตอนเย็นผมก็พยายามลดลงนะผมไม่ใช่ว่าเลิกกินทันทีเลย สังเกตดูอาหารตอนเย็นผมจะกินให้น้อยลงผมจะรู้ตัวเอง ผมจะไม่กินให้อิ่มถึงขั้นมันนั่งไม่ได้มันจุกท้องนะผมจะกินให้น้อยลงกะว่าใกล้ๆอิ่มแล้วผมก็พอก่อน แล้วก็กินน้ำตามไป นะผมก็จะค่อยๆลดอาหารช่วงเย็นนะฮะ ค่อยๆลดอาหารเอานะครับ FC แล้วก็เบาหวานความดันเนี้ยผมก็ค่อยๆลดในเรื่องของ ไขมันนะ FC ถ้าเจอไขมันผมก็จะไม่ค่อยกินนะ FC แล้วก็ออกกำลังกายช่วงเช้านะจะพยายามออกกำลังกายช่วงเช้าถามว่าร่างกายดีขึ้นตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจุก ไม่ค่อยแน่นท้อง นะเวลาเรากินข้าวเราก็นั่งสบายเราไม่แน่นท้องเราไม่ได้กินจนถึงขั้นอิ่มตามใจปากเหมือนแต่ก่อน นะครับ เพราะนั้นผมก็ รักสุขภาพและ FC เราก็อายุยังน้อยนะฮะจริงๆบ่าวต้นเนี่ยอายุเท่าผมใน FC นะครับแต่ว่าผมไปให้เกียรติเรียกพี่แล้วกันนะฮะ นะ ก็ไปสู่สุคติเนาะ ส่วนตัวผมไม่มีปัญหาอะไรด้วยนะ FC อ่ะก็ได้ทำคลิปให้ FC เข้าใจอธิบายเนาะเพราะว่าหลายคนทั้งทักมาทั้งโทรมานะว่าให้อโหสิกรรมให้เขานะอย่าไปเครียดแค้นเขานะ อย่าไปทำคลิปซ้ำเติมนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะสำหรับผมนะผมไม่ได้มีจิตใจ ย่ำแย่ขนาดนั้นนะ FC ที่ว่าทำเห็นเสียชีวิตแบบนี้แล้วทำคลิปซ้ำเติมนะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ FC นะครับไม่งั้นผมมาทำจิตอาสาไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเรามีจิตใจที่เครียดแค้นหรือจิตใจที่ไม่เมตตาไม่บริสุทธิ์นะฮะ โอเคครับผมก็ฝากคลิปนะฮะเอาไว้เท่านี้นะแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ